สวัสดีครับโฟครับวันนี้โฟก็จะมาดู
โอ้ ของจิ๋วสัญจรนะครับพิพิธภัณฑ์ของจิ๋วสัญจรนะครับผู้สร้างสรรค์งานของจิ๋วในยุคปัจจุบันนะครับอาจารย์ ดารุณีนาคนาฏคงนะครับโอ้โหเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ ท่านทำของจิ๋วนะครับแล้วก็สนับสนุนในการทำโหถือว่าโอเคเลยครับ
นี่
น้องโฟล์คพามาดูเลยดีกว่าครับ โอ้โหทุกอย่างจิ๋วมากเลยนะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับที่แบบน่าทึ่งจริงๆเครื่องดนตรีนะครับ
นี่เครื่องดนตรีทำเหมือนจริงมากมาก
นี่ครับโห จัดได้สวยทีเดียวเลยนะครับโอ้ยนี่คือหนังสือจิ๋วนะครับ
เป็น
เล็กมากดูเทียบกับขนาดมือน้องโฟล์คนะครับมือน้องโฟล์คดูนะโอ้โห ซึ่งเขาบอกว่ามีเป็นหนังสือ เล่มเล็กโรงพิมพ์คุรุสภาลาดพร้าวนะเป็นคนทำนะครับหนังสือเล็กมากๆตัวหนังสือจริงทั้งหมดนะฮะเล็ก ก็ยังเป็นตัวหนังสือจริงๆนะ นะเห็นไหมฮะ ผลิตหนังสือจิ๋วขนาดย่อนะครับย่อลงไปนะตัวหนังสือมีครบหมดทุกอย่างแต่เป็นเล่มเล็กนะฮะอือหือ
สวยอ่ะเนี่ยมีอันนี้ด้วย
โอ้โห
เปิดอยู่
ตัวหนังสือเราเราต้องบอกตรงๆว่าเราแทบอ่านไม่อือหือเล็กมากครับ นี่เราอาจจะคิดว่าเล่มใหญ่นะแต่จริงๆต้องลองเทียบกันลองเทียบกับน้องโฟล์คดูนะเนี่ยมือน้องโฟล์คนะครับ โอ้โห มือกับนิ้วนี่ นิ้วโป้งนี่ทับหนังสือแบนได้อะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห แต่ว่ามี detail ครบหมดเลยนะ
หนังสือจริงหมดเลยอ่ะ
ตัวหนังสือเล็กๆขนาดนั้นต้องเอาแว่นขยายส่องอ่าน
กระดาษกระดาษก็ของจริงกระดาษก็ของจริง
ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเลยนะครับอันนี้ นี่น้องๆ เด็กผู้หญิงคงชอบจิ๋วนะครับลองเทียบดูกับน้องโฟล์คเข้ามายืนใกล้ๆนะฮะดู นี่เลยครับโอ้โหแล้วเรามาดูนะรองเท้านะ
บาร์บี้
สวยมากๆเล็ก
<laughs> บาร์บี้
แล้วก็เขาทำ detail ครบนะลองลองดูนะครับน่ารักเล่นดูนะ มีการถักมาเพื่อของจิ๋วโดยเฉพาะนะถ้วยจานจัดเหมือนบ้านเลยนะ
นี่ป๊าป๊านี่บ้านนี่ต้องบ้านนี่ต้องมาทางนี้
อือหือ แม้กระทั่งบ้านทรงไทยโอ้บ้านไทยบ้านคนจีนนะครับโอ้โหดูถ้วยชามหรือทุกอย่างจัดเหมือนบ้านจริงๆดูจากมือน้องโฟล์คนะน้องโฟล์คจะเอามือเนี่ยนะ ของจิ๋วสวยมากๆมีทั้งบ้านมีทั้ง เขาจัดมี
ถ้า
detail ของจริงนะครับ
ถ้าหนูตัวเล็กนะหนูจะเข้าไป
โต๊ะเองเทียนเองทุกอย่างถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยเราจะเหมือนของของปกติทั่วไปนะ แต่ถ้าเราเทียบแล้วมันจิ๋วจริงๆนะโค้กเอยหรือว่า detail ต่างๆ
เหมือนของจริงเลยอ่ะ
สุดยอดมากๆโอ้โหอันนี้ขนมเค้กนะ เก้าอี้เองเขาทำเหมือนจริงมากๆทั้งที่เป็นของจิ๋วนะครับ ขนมเค้ก
ว้าว
อือหือทุกอย่าง
โอ้โห มาดูตรงนี้เหมือนจริง
ขนมโดนัทขนมปังต่างๆ
มากๆถ้าเป็นของจริงนี่ย่อตัวเข้าไปกินหมดเลยอยู่ได้เป็นปี
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ สวยมากครับสวยมากจัดเป็นร้านต่างๆครับ นี่ครับโอ้โหขนาดทำอียิปต์นะของจิ๋วนะ ดีเทลในตัวของรูปปั้นต่างๆเขาเก็บรายละเอียดครบเลยนะ
โหเป๊ะ
นี่ครับน่าทึ่งมากๆพิพิธภัณฑ์ของจิ๋วสัญจรนะครับ โอ้โหนะ นี่ครับโอ้โหมาถึงตรงนี้คือโรงละครหุ่นนะครับ จิ๋วไหม
จิ๋ว
ลองเทียบกับน้องโฟกมือดูนะนี่มือน้องโฟกนะครับแต่ว่าหน้าของตัวละครเองนะครับ โอ้โหเห็นแล้วแบบสวยงามมากๆ
เหมือนจริง
ตอนนี้น้องโฟกมาดูพิพิธภัณฑ์ของจิ๋วสัญจรนะครับโอ้โหมี ของเส้นไหว้นะครับอันนี้จัดเป็นแบบของเส้นไหว้นะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลอยกระทงนะครับโอ้โหความสวยงามนี่ โอ้โหอันนี้เป็นของจิ๋ว ลอยกระทงนะครับเขาทำเป็นรูปลอยกระทงของจิ๋วกระทงแต่ละอันไม่ธรรมดาเลยนะ สวยมากๆเลยครับ
มีอันนั้นด้วยอ่ะ
โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดเลยอ่ะ
โหไฮ
เป็นพิพิธภัณฑ์ของจิ๋วนะเกี่ยวกับลอยกระทง ความสวยงามนี่ของแต่กระทงแต่ละชิ้นนี่ขนาดเป็นของจิ๋วนะครับเห็นแล้วยังต้องบอกว่า ทึ่งในการทำนะ อ่าจะได้ถ่ายทอดความสวยงามเหล่านี้นะครับให้น้องๆดูนะนี่ของจิ๋วนะ ดูแล้วแบบเขาประกอบด้วยภาพไทยนะถ้าน้องๆจะเห็นนะโฟกลองชี้ให้เพื่อนๆดูครับ
นี่นู่นนู่นนู่น
นะครับลองเทียบหรือดูกับตัวน้องโฟกนะครับและความละเอียดในการทำของเขานะครับเรามาดูใกล้ๆนะ เขาแบบ ทำได้ละเอียดสวยงามมากๆเลยเอามาฝากเพื่อนๆน้องๆนะ เห็นแล้วคงทึ่งกันไปตามๆกันนะสวยงามมากครับ ส่วนวัสดุที่ทำนี่เราก็ไม่แน่ใจนะ สวยมากครับสวยมากๆอ่ะ อันนี้เป็นตู้ที่ มีของจิ๋วจัดเป็นบ้านเป็นฉากนะครับ โอ้เป็นการประลองกันนะครับ
ไม่เหลือจัง
นะครับ เป็นตู้ที่จัดเป็นบ้านทรงไทยนะแล้วก็มีการทำของจิ๋วมาแข่งขันกันนะครับ
โอ้โห นี่เหรอ
โอ้โหเป็นไงครับโฟกของจิ๋วที่เป็นรูป ชุดซามูไรของญี่ปุ่น
เกาะ
แค่จัดก็สวยแล้วครับโฟก
ซามูไร
สวยมากๆเลย
โหสวยอ่ะสวยสุดๆเขามีธงด้วยอ่ะ
นะครับต่อมาก็จะเป็นบ้าน โอ้โหทำเหมือนบ้านสวนเลยนะครับแต่ว่า ของมีดีเทลครบทุกอย่างเลยทั้งต้นไม้ทั้งอะไรจัดไว้นี่
มีห้องต่อไปด้วย
ถ้าไม่ไม่รู้ว่าเป็นของจิ๋วนี่คงคิดว่าโฟกมาเที่ยวบ้านสวนนะ นี่นะครับเป็นเตาเผาเครื่องปั้นดินเผานะ จิ๋วโบราณเนี่ยนะโอ้โหดูเขาทำ
ไหน
เห็นแล้วก็ทึ่งเลยนะ
ไหนเครื่องปั้นดินเผา
เนี่ยครับเป็นเตาสำหรับเผาเครื่องปั้นดินเผานะเปิดอยู่ โอ้อันนี้เขาทำเป็นบ้านนะครับ
สวยอ่ะ
มีการเป็นอยู่นะริมน้ำของไทยนะ
ใครเข็นนี่มีรถด้วยเข็น
ของจิ๋วนะ
เนี่ยเขาพายเรือด้วย
มีการพายเรือมีบ้านทรงไทย ถ้าเทียบกับตัวน้องโฟงครับโอ้โห คนตัวเล็กมากนะแล้วก็ของต่างๆเล็กมากๆ
อ้าวเขาย่อส่วนคนไปเหรอ
อืมนะเขาใช้ไปสายย่อส่วนคนหรือเปล่า
แล้วคนก็ขยับได้
โอ้ถ้าคนขยับได้วิ่งอย่างเดียวเลยครับ
วิ่งวนอย่างเดียว
ตอนนี้มันมีกระจกกั้นไว้นะแต่ถ้าเกิดเราดูดีๆนะจากภาพ นะเหมือนกับว่าเรา
นี่
เราอยู่บ้านสวนจริงๆนะ
อ๋อเหมือนจริงๆอ่ะ
เขาทำสวยมากเลย
เนี่ยนี่ไงเดินตรงไปชิว
เออมีคนเนาะโอ้ดูเลยครับเราเหมือนอยู่บ้านสวนจริงนะแต่นี่เป็นของจิ๋วนะครับ
เดินเข้าไปในบ้าน เดินเข้าไปในบ้านอ่ะ เนี่ยเขาซื้ออันนี้ครับ
ของจิ๋วนะเออ
ซื้อนี่โอ้โห
แค่เห็นเราก็ทึ่งแล้วเนี่ยของจิ๋วจริงๆ
เหมือนอยู่ในสวนจริงๆ
เขาทำได้สวยมากๆครับเหมือนจริงมากๆด้วยสวยจริงๆมีตู้มีของอยู่ในตู้นะครับเล็กมาก
โห อันเล็กนิดเดียวเขาทำยังไงอะป๊าป๊า
นั่นน่ะสิโอ้โหคนที่ทำนะครับ
เขาใช้ไฟฉายย่อส่วนหรือเปล่า
เออนะเหมือนมีคนมีไอ้สายย่อส่วนเลยนะครับ
ย่อส่วน
ของวัตถุทุกอย่างเล็กลงอย่างแบบเราเห็นแล้ว
อึ้ง
ทึ่งนะครับ ทางนี้ก็จะมีโอ้โหบ้านของคนจีนหรือคนไทยไม่แน่ใจตู้สวยมาก
โอ้สวยสุดๆนี่นี่นี่
หนังสือเล่มเล็กๆด้วยครับ โอ้โห สุดๆเลย
มีอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
นะมีซอสามสายด้วย ความสวยงามอันนี้เป็นส่วนของจัดสวนนก โอ้น้องโฟกลองชี้เลยครับรู้จักนกอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้จักสัก ตัว
อ่าของจิ๋วนะครับนะสวนนกนะเขาจัดสวนนกเลยนี่ สวยมากๆครับเขาจัดไว้ได้สวยมากๆเลยจริงๆต้องบอก
โอ้นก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 แต่ละตัวสวยสวย ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนของของเล่น
โอ้โหเด็กผู้หญิงเห็นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เหมือนเปิดเข้ามาในห้องแล้วมีของเล่นวางอยู่เกลื่อนห้องไม่เก็บห้องเกี่ยวปะ
เกี่ยว
เกี่ยวแล้วนะครับ สวยมากครับสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูตู้โปเกมอนเนี่ยดีกว่าโฟกชอบที่สุดนะ อันนี้ตู้น้องหมา <laughs> โอ้แต่ตู้นี้สงสัยเด็กๆคงชอบครับ
โหอยากเข้าไปอ่ะอยากเข้าไป
โฟกนี่ อยากเข้าไปข้างในเลยนะ เป็นของจิ๋วนะครับเขาทำเป็นโปเกมอนโอ้เด็กๆชอบแน่นอนอันนี้เอาไปฝากน้องๆดีกว่านะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับ โปเกมอนทั้งหลายถูกจับเข้ามาในตู้นี้
มิวทูมิวปิกาจูเนียส
ใครเห็นตัวอะไรบ้างครับ คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปเลย
แล้วก็ หลายทุกหลายตัวอยู่ส้มอ่ะ
นี่ครับน้องโฟบอกตัวนี้มิวทูนะสีชมพูใช่ไหม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ย
อ๋อนี่เลยนะโอ้มีมิวทูด้วยนะ
มีมิวด้วยมิวอยู่ตรงนี้
นี่มิวเฉยๆอยู่ไหนเอ่ย
มิวอยู่ข้างหลังไอ้ตัวเนี้ย
นั่นมันเนียสลูก
ข้างหลังไอ้ตัวเนี้ย
โอ้มองไม่เห็นเลยเพื่อนๆมองไม่เห็น
เอาไปตรงนี้ไปตรงนี้
อ่าอ๋อเห็นด้านหลังมิว นี่เป็นส่วนด้านหลังบ้านจิ๋วนะครับเขาจงใจทำให้หักหรือเปล่าไม่แน่ใจ
บ้านสวนคนจน
แต่มีการทำครัวด้วยนะโฟก
จริงด้วย
โอ้โหด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหน้านะมีกระเบื้องมี หลังคานะ ด้านข้างมีวิทยุจิ๋วด้วยครับโฟก
ไหนไหนไหน
เอ อ
ขอดูหน่อย
สุดยอดเลยครับมีวิทยุจิ๋วมี
โอ้วิทยุจิ๋ว
โอ่งน้ำจิ๋ว มีเครื่องใช้จิ๋ว
โหสวย
อือหือ